ของหวานแบบนี้นะคะ ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเลือกกินนะคะ เพราะว่าตอนนี้ครูยุ้ยนะคะ กินชาไทยกิน เขาเรียกว่าของหวานเยอะมากค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้จะมามีเขาเรียกว่าตัวช่วยดีๆนะคะ ที่จะมาช่วยให้เราควบคุมความหวานนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะราคา 10 บาท 20 บาท 30 บาท คือเรากินหมด ขอให้ชาไทยชานมนมเย็นนะคะ มันเขาเรียกว่าเหมือนติดนิสัยไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแก้นิสัยตัวเองนะคะ วันนี้ก็ใช้โกโก้นะคะของ แบรนด์นางบีนะคะทุกคน วันนี้อากาศมันรู้สึกว่าอุ่นๆเย็นๆนะคะ ก็เลยเลือกที่จะดื่มแบบร้อนนะคะ แต่ถ้าอากาศนะคะมันร้อนนะคะ ใครรู้สึกว่าอยากกินยามบ่ายยามบ่ายแล้วอยากจะไปซื้อชาทุ่งชาไทยนะคะกาแฟเนาะก็ เลือก สามารถชงเป็นแบบเย็นได้นะคะ วันนี้นะคะอากาศมันอุ่นๆนะก็ขออนุญาตนะคะ ใช้ แบบร้อนนะคะ แล้วก็คนไปเลยค่ะโกโก้แบรนด์นางบีนะคะ สามารถดื่มได้ทั้งร้อนและเย็นนะคะ มันเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าเราได้กลิ่นหอมของโกโก้นะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ เป็นตัวช่วยในการควบคุมความหิว ความอยากความหวานนะคะ ที่ในร่างกายมันเคยชินอยู่เป็นประจำนะคะ อันนี้ก็คือมาแชร์แบ่งปันให้ทุกคนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักไปที่เพจนางบีได้เลยนะคะ ราคา 290 บาทนะคะ โกโก้แบรนด์นางบีนะคะ ใครมีสิ่งดีๆ หรือมีเคล็ดลับอะไรนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปสาระดีๆ จากช่องครูยุ้ยด้วยนะคะ